รุ่งอรุณทอฟ้าพังงางาม ทั่วเขตขามเป็นสีเชิดชู สัญลักษณ์ร้อยเรียงเคียงคู่ เรือขุดแร่เขาตากูเขาช้าง แร่หมื่นล้านเกลื่อนตามีคราครำบ้านกลางน้ำคลื่นไหลพรายพรางทำงานตาปลูก
ค่ะ ดิฉันชื่อ เด็กหญิงกานติมา เจริญศิริ เป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ พวกเรากลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนพระราชทานทับละมุ ได้จัดตั้งกลุ่มและรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมทางการเกษตร ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำผลผลิตทางการเกษตรมาประกอบอาหาร ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และเพื่อให้สมาชิกได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับท้องถิ่น ซึ่งในปีการศึกษา 2564 ในช่วงที่โรงเรียนเปิดทำการสอน พวกเราได้นำเดินกิจกรรมดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกานติมาเจริญศิริ เป็นประธานกลุ่มปศุสัตว์ เราได้ทำกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปศุสัตว์พังงา ได้มาอบรมและให้ความรู้แก่นักเรียน ในการเลี้ยงไก่ไข่ เป็ดไข่บนร้านค้า และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ดิฉันเด็กหญิงวัชรินทร์จันแจ้ง เป็นประธานกลุ่มประมงค่ะ เราได้รับพันธุ์ปลาดุกจากสำนักงานประมงจังหวัดพังงา ได้ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 4 เดือน แล้วนำมาประกอบอาหารกลางวัน และแปรรูปเป็นปลาดุกล้าต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงวนิดาพัฒนวงศ์ดิฉันกลุ่มพืช ได้รับเม็ดพันธุ์จาก สำนักงานเกษตรอำเภอท้ายเหมืองค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุรรัตน์ดาราค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงประภาสิริอ้นพันธ์ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอบรรจุภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นก้านกล้วยค่ะนำไปตากและนำมาแช่น้ำค่ะ เพื่อจะมาดึงให้เป็นเชือกไว้สำหรับมัดผักค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกาบกล้วยค่ะ ใช้สำหรับห่อ ชะอมค่ะ เพื่อไม่ให้เสี้ยนหนามตำมือค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็จะขอนำเสนอแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนพระราชทานทับละมุของเรานะคะ คือป่าชายเลนค่ะ เป็นแหล่งอภิบาลสัตว์น้ำแล้วก็มีพืชนานาชนิดเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรามีดังนี้ค่ะ
ชูแพรใหญ่ ในนามประธานสภา ในนามประธานโรงเรียนบ้านทับละมุจริงๆแล้วสิ่งปลูกฝังของโรงเรียนพระราชทานทับละมุเด็กๆพวกเราของโรงเรียนพระราชทานทับละมุพร้อมครู ทุกอย่างเรามีส่วนร่วมกับ ชุมชนพัฒนาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเก็บขยะชายหาดเรื่อง อนุรักษ์ ป่าชายเลน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับผู้นำชุมชนของเราค่ะ นายกเปิ้ลค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็คือขอสวัสดี ยุวเกษตรนะคะ ลูกๆนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเข้ามานะคะ มีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ ในเรื่องของการ ให้ความรู้นะคะ อย่างเช่นในกรณีของหมู่บ้านเรานะคะอยู่เป็นพื้นที่ติดป่า ชายเลนนะคะ ก็น้องๆก็สามารถให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับผู้ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเรานะคะ